พ่อแม่ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่ละปีนี่ได้จักสอบนี่
ไปเกี่ยวข้าวกับ
นาเจ้า
อั่น ในดองไปเฮ็ดนาปันกัน ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อ๋อ
อ๋ออันไร่นาตะกร้าน้องนี่มีบ่
โดย
ไร่นาตากร้าของพ่อของแม่นี่บ่มี แบบไปเฮ็ดกับดองแบบ
โอ้แบบไปเฮ็ดกับดองแล้ว
โดย
สรุปแล้วน้องบ่มีไร่บ่มีนาเนาะ
ได้
โดย
มีแต่ว่าไปเฮ็ดนาคนอื่น
โดย
แบบ
โดย
เฮ็ดปันกันได้เท่าใดก็ปันกันเนาะ
โดย บางทีก็ เด้อน้องสิฟัง บางทีบ่มีข้าวกิน แบบข้าวมันหมด
โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพรชัย Channel คือเก่าเนาะอ่ะมื้อนี้เราก็ได้มาบ้านน้องอ้อมเพิ่นมามากับทางสาวไร่บ้านเฮาทางแม่น้องปามี่กับทีมงานคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเราก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดชานเพิ่นแล้วเดี๋ยวเราสิเข้าไปโอ้ลมถามไถ่เรื่องราวเป็นจั่งใดไปพี่น้องเพื่อบ่ซักช้าเสียเวลาเข้าไปพบพ้อกับเพิ่นเลยเราก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดชานเพิ่นแล้วนี่นี่ก็เฮือนน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้เดี๋ยวก็สิได้เข้าไปพ้อเพิ่นเลยว้าอันนี้ก็หลายหลายคนก็คือสิจำได้เนาะว่าเป็นรถไผเนาะว่าเพิ่นมาหยังหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิจำได้เนาะจำทางเข้าทางออกได้เนาะอันนี้ก็หลายคนก็คือสิจักอยู่ดอกเนาะว่าเป็นของไผฮะแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีสาวไล
โดยเจ้าสำบายดีว่าคนไซ
โดย
เว้าแล้วติเว้าแล้วว่ารถข่อยนั่นบ่
<laughs> เว้าแล้วว่าหลายๆคนก็คือสิฮู้เห็นรถก็ฮู้เลยนะว่าเป็นรถไผเออ
ฮู้จักรถเนาะ
ฮู้จักรถ
โอ
<laughs> อ่ะสบายดีเด้อน้อง
้
โดยสบายดี
อ้อ โดย
โดย
ละ
ได้สบายดีนั่นเพิ่นได้กันนี่เนาะอันนี้คือเฮือนเจ้าบ่อันนี้
โดย
โดย
อ๋อนี่อยู่นำกันจักคนนี่
อยู่กับพ่อกับน้องสามคน
อ๋ออยู่กับพ่อกับน้องสามคนอันเดี๋ยวนี้เพิ่นไปทางใดซะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้พ่อออกไปเกี่ยวข้าวอยู่นา
อ๋อคือยังเกี่ยว
แม่น้องเดะซะ
แม่กับน้องก็ออกไปเกี่ยวข้าวอยู่นา อยู่นาแม่ใหญ่เป็น
อ๋อ
อ๋อ
ดองกัน
โดยก็คือยังเกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะยังหลายบ่
ยัง
อ๋อ มื้อนี้น้องก็บ่ได้ออกไปเกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ว่าสิออกไปเกี่ยวข้าวรับจ้างก็เลยบ่ได้ไป
อ๋อ เกี่ยวข้าวรับจ้างทางใด
ทางนี้เดะ
ใน
ทางนา
ในหมู่บ้านนี่บ่
แม่น แถวหมู่บ้านใกล้ใกล้นี่แหละ
อ๋อ โดย
โดย
น้องไปรับจ้างนั้นได้ ได้แบบใดเนาะ
เป็นวัน
ค่าแรง
วันละแสน
วันละแสน
อ๋อ
โดย
วันละแสน นี่ก็ทาง
ก็ส่ำกันกับบ้านเราเนาะ
หมู่บ้านบ่าวพรชัยก็มีอยู่คนไอ้เจ้าหนึ่งเพิ่นว่าไปมื้อใดก็ได้เพิ่นว่า มื้อละแสนซาว
โดย
โดย ย้านว่าเผื่อน้องเพิ่นสนใจก็สิได้ไปเนาะ อยู่ใกล้ๆกับกันกับนาบ่าวพรชัยหั้นแหละ
แสนซาวก็ดีกว่าวันละแสนเดะเนาะ
โดย
โดย
แม่น
แต่บาง บางบ่อนก็แสน บางบ่อนก็แสนซาว แสนสิบก็แล้วแต่เนาะ ช่วงนี้คนเราก็เกี่ยวข้าวหลาย หายาก
แบบบ้านเราก็บ่ค่อยมีคนจั่งซี้เนาะ
หาคนยาก
บ่าวไซเพิ่นก็เลยแบบสิจ้างขึ้นอีกนิดหน่อย
โดย โดย เพราะว่ามันคนในบ้านก็เขาก็เกี่ยวข้าวเบิดคุคนน่ะเกี่ยวข้าวหลายแล้ว
เดินบ้านน้องเพิ่น
โดย
ก็หาคนยาก เรามาเข้าประเด็นเลยเนาะ ได้ข่าวเบิ่งบ่าวพรชัยก็ได้ข่าวเห็นในช่องหลายๆช่องว่า
เปิดใจ
นี่บ่าวพรชัยก็เห็นในหลายๆช่องเนาะว่าน้องเพิ่นนี่เปิดใจบ่
โดย เปิดใจ
เปิดใจเดี๋ยวนี้มีคนโอ้ลมมีคนคุยแล้วบ่หรือว่ายัง
ก็มีอยู่ เพิ่นแชตมาทักมาถามว่ามีคนคุยหรือบ่
โดย
น้องก็ว่ายัง โดย
โดย ก็แบบมีไผเนาะเล็งถูกใจเล็งๆไว้แล้วบ่
ก็มีอยู่
หั้นเด้
แต่ยังบ่เจอนะ
แต่ว่า
แบบ
โดย
ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิจริงจังและจริงใจกับเราหรือบ่
โดย
ก็ลองคุยกันไปก่อนประมาณนี้เนาะ
โดย โดย ก็ลองคุยกันไปก่อน
โดย
โดย
ไอ้ที่เล็งๆไว้นี่เพิ่นอยู่ทางใดเนาะ
ก็ยังบ่รู้คือกัน เพิ่นยังบ่ได้ถาม
อ๋อ น้องเพิ่งเพิ่งคุยบ่
อ๋อ
โดย เพิ่งคุยกัน
อ๋อ
สิเป็นทางไทยหรือว่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็คุยได้เนาะ ก็ยินดีต้อนรับว่าซั้นซะ
โดย โดย
อันนี้ก็เข้ามาก็ยังบ่ทันนั่นบ่าวพรชัยก็มาเป็นครั้งแรกก็สิเขินๆอายๆแหน่ก็ยังบ่รู้ว่าสิถามน้องเพิ่นหยังเนาะ
น้องอายุจักปีแล้วเนาะ
อายุสิบแปดปี
อ๋อสิบแปดปี
โอ้ อายุสิบแปดปี
โดย
เอฟ ซี ก็ถ้าติดต่อสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะ เพิ่นยังเปิดใจรับสมัครอยู่ รับสมัครคนคุยอยู่ จั่งใดแม่ปามิ มีหยังสิถามเลาอีกอยู่บ่
แม่ปามี่ก็คำถามก็บ่ค่อยหลายดอก โดย ก็
ปกติประจำวันนี่ของน้องไปเฮ็ดหยัง
ก็เฮ็ดงานทั่วไป ยามลกกา ดำนาก็ไปโดด ไปลกกา ดำนารับ จ้าง ยามเกี่ยวข้าวก็คือแนวนี้แหละ
โอ้
ไป อั่น เกี่ยวข้าวรับจ้างแต่ละมื้อ
โดย
ส่วนหลายน้องก็มีแต่ไปหารับจ้างบ่
โดย
อ๋อ
แล้วก็เห็นในหลายช่องทางเนาะว่าคือว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไสเกาะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นะ
โดย
ก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
บ่ไอ้คือว่าไปเป็นอิหยังเกาะหางเครื่องใช่บ่ดาวเต้นบ่หรือว่าจั่งใด
ดาวเต้น
ยังยัง ยังบ่เคยไป
อ๋อ แต่ว่าหาก็ไปสมัครเฮ็ดเนาะ
หาก็ไปสมัครซ้อมเต้น ซ้อมฟ้อน
โดย
โดย
น้องไปซ้อมฟ้อนแล้วรู้สึกว่าจั่งใดโอเคอยู่บ่
ไปเฮ็ด
ก็โอเคอยู่แบบ
อ๋อ ก็สิเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่
แบบ ก็เฮ็ดได้อยู่
อ๋อ
ไปสมัครอยู่แถวใด
อยู่ อยู่ในบ้านนี่แหละ เพิ่นเป็นอั่น
อ๋อ
เพิ่นอยู่ในบ้านนำกันนี่แหละ แต่แบบมันมีงานอยู่ไสแล้วก็ไปนำกัน
อ๋อ
โดย
ไอ้เจ้าของไอ้นั่นก็อยู่ในหมู่บ้านเจ้านี้
โดย
เจ้าของวงดนตรี
โดย
อยู่บ้านเดียวกันเลย
โดย เพิ่นมีสองบ้าน บ้านเพิ่นอยู่ห้วยเมากับอยู่เซโน
อืม
โดย
อ๋อบ้าน
ไอ้
บ้านเพิ่นอยู่ห้วยเมาก็มี
โดย
อันนี้นี่เพิ่นฮ้องเพิ่นฮ้องบ้านอิหยังอันนี้
บ้าน อั่น เซโน บ้านไชสมบูรณ์
เซโนบ้านไชสมบูรณ์ โอ
โดย
้ นี่ก็บ่าวพรชัยก็เคยมาเรื่อยอยู่แต่ว่าบ่เคยแวะเข้ามานี่เนาะ
แม่น
เป็นครั้งแรกของบ่าวพรชัย
อาจอาจจะเคยผ่านเนาะบ่าวพรชัย
โดย
โดย
แม่น้องปามี่ก็เคยมาผ่านประจำแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ใส่ใจว่าบ้านเพิ่นแถวนี้ชื่อบ้านหยังก็จั่งซี้นะ
โดย
โดย
อืม
บ่าวพรชัยก็อยู่แถวๆนี้แหละแต่บ่ฮู้ดอกได้ยินแต่เขาว่าเซโนเซโนแต่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นแบบเป็นหมู่บ้านหรือว่านั่นเออ
แต่ละหมู่บ้านเนาะ สิมีหลายหมู่บ้าน เขตเซโนก็มีหลายหมู่บ้านพี่น้อง
โดย
เราก็บ่ค่อยรู้จักดอกว่าหมู่บ้านนี้ชื่อหยังชื่อหยังจั่งซี้เนาะ
มามื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
อ้า
กินเผอติเนาะน้อง
โดย กินเผอ
เห็นน้องนั่งกินเผอ
โดย
โอเค อ๋อ น้องแต่ก่อนน้องเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสน้อ
ก็ไปเฮ็ดจ้างทั่ว ไปรับจ้างทั่วไปแบบ แต่กี้ก็บ่เคยไปเนาะ
โดย
อยาก เราก็อยากไปเรียนรู้หั้นนะ อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทย
อ๋อ
โดย
โดย แล้วบัดนี้มีอ้ายคนหนึ่งแบบเลา เลาแบบเลาเป็นลูกคนลาวนี่แหละ แบบเป็นพี่น้องกัน
โดย
เอื้อยน้องกัน แล้วบัดนี้เลาชวนไปเฮ็ดเวียกอยู่หาดแห่ แล้วก็น้องก็อยากไปกับอ้าย ลูกน้าสาว เลาก็พาไป เลาพาไปแล้วแบบไปเฮ็ดเวียกนำกัน อ้ายน่ะเป็นผู้ขับเรือ
รับสายบ่
น้องหั้นเป็นคนเสิร์ฟ
โดย
รับสายคนหนึ่งผู้ชาย
โดยแล้วบัดนี้ไปก็ วันละ เว้าว่าสิให้วันละสาม
มันสิเขียนหยัง
บังเอิญเจอน้อง
ร้อย โดย
โดย
บังเอิญเจอน้องอ้อกับชายคนหนึ่ง
แล้วบัดนี้ก็ บางทีก็ ให้สองร้อย ทีก็สองร้อยห้าสิบ บางทีก็ร้อยห้าสิบเพิ่นให้ แบบบ่ แบบ
บ่บ่บ่ตรงประเด็นกับเพิ่น
มันก็บ่มัน โดย มันก็บ่
เว้ากับเราจั่งซี้เนาะ
โดย มันก็บ่คุ้มอีกนะ แบบเราเฮ็ดเวียกเมื่อยแรงอีหลี
โดย
เมื่อยอีหลีเดะเฮ็ดเวียกหั้น เฮ็ดเวียกจนบ่ได้กินข้าวเลย
โดย โอ
โดย แบบให้ค่าแรงน้อย
้
แบบ
หนึ่งสอง
น้ำเราไปเสิร์ฟอยู่ร้านเนาะ น้ำก็กัดตีน กัด กัด กัดก้นเรานะ
คลิปนี้
มัน มันเป็น
แบบ
คือไปชายกับผู้ชายคนนี้
อิหยังน้องเฮ็ดเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็น
เป็นร้านอาหารแบบ
คือใคร
ร้านอาหารแบบเสิร์ฟอยู่หาดแห่ มันเป็นหาด
เป็นหาด
โดย แบบอยู่ในกลางโขง
ไกลบ่น้อง อยู่จังหวัด อ๋อ กลางโขงเลย
โดย
ห่วย
อ๋อ
คือว่าซั่นน่ะอยู่จังหวัดใดล่ะบัดนี้
อยู่จังหวัดธาตุพนม
อ๋ออยู่นี่บ่
บ้านน้ำก่ำ
อ๋อ
ก็คือน้ำโขง
โดย
ต่อต่อบ้านเรานี่แหละเนาะ
โดย
ก็บ่ไกลพี่น้อง อ๋อ
ก็น้องก็บ่เคยไป อีกอย่างก็น้องก็อยากไปเรียนรู้ว่ามัน
ตอนตอนที่น้องไปนะ
อ๋อ
เพิ่น เพิ่นเว้าว่าสิให้ค่าแรงน้องวันละสามร้อย
โดย
แต่น้องไปเฮ็ดแล้วเพิ่นให้ค่าแรงวันละร้อยห้าสิบก็มีสองร้อยก็มีบ่
โดย
อ๋อ
จั่งซี้ อ๋อ
นี่ก็ที่คล้ายๆว่านายจ้างอันนั้นซะเนาะ
อีกอย่างเพิ่นก็รู้โตน บางทีก็เพิ่นก็รู้โตน เพิ่นว่ารู้โตนก็แบบ
แต่มันก็บ่คุ้ม
มันก็บ่คือเนาะ แบบเฮ็ดเวียกก็แบบบางทีก็ลูกค้าก็หลายอีหลี หลายลูกค้าน่ะ
โดย
แบบบางทีก็เขามากินเนาะ เป็นพันสองพัน แต่ละมื้ออะเป็นหมื่นพู้นล่ะ คันสิเว้าก็
โดยขายดี
โดย
แบบแต่ละตูบน่ะเป็น เป็นพันสองพันเขามากินน่ะนะ
โดย
คันสิเว้าก็รวมกันก็เป็นหมื่นเนาะ
โดย
แบบแต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์
ส่วนส่วนหลายนี่ลูกค้าเพิ่นนี่สิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ
ส่วนหลายก็ฝั่งไทย เพิ่น เพิ่นมาเที่ยวนะ
เพิ่นมาเที่ยว
อืม
โดย ฝั่งลาวน่ะก็มีอยู่แต่ก็
บ่หลายเนาะ
โดย บ่หลาย
โดย
โดย
นี่เพิ่นไปเกี่ยวพ่อแม่ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่ละปีนี่ได้จักสอบนี่
ไปเกี่ยวข้าวกับ
นาเจ้า
อั่น นายดองไปเฮ็ดนาปันกัน ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อ๋อ
อ๋ออั่น
โดย
ไร่นาตะกร้าน้องนี่มีบ่
ไร่นาตากร้าของพ่อของแม่นี่บ่มี แบบไปเฮ็ดกับดองแบบ
โอ้แบบ
อ๋อ
โดย
ไปเฮ็ดกับดองแบบได้
สรุปแล้วน้องบ่มีไร่บ่มีนาเนาะ
โดย
มีแต่ว่าไปเฮ็ดนาคนอื่น
โดย
แบบ
โดย
เฮ็ดปันกันได้เท่าใดก็ปันกันเนาะ
โดย บางทีก็ โดยน้องสิฟัง บางทีบ่มีข้าวกินแบบข้าวมันหมด ก็ไปยืมข้าวสาง
โดย
ไปยืมข้าวอยู่สาง
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณบางทีก็ห้าสอบสิบสอบประมาณนี้
โดย
โดย แล้วบัดนี้ก็เราเฮ็ดนาได้แล้วก็ได้ข้าวเราก็ไปใช้หนี้
อ๋อ
แล้วก็ให้ค่านา นำ
แล้วก็สิเหลือส่ำใดก็ยังบ่รู้เนาะบางช่วงแล้วแล้วแต่ปีบางปีเราได้หลายแหน่ก็สิเหลือแหน่น้อยหนึ่งเพื่อเราไปใช้หนี้ใช้อันนั้นเพิ่นเสียค่านาอีกพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ้อเดี๋ยวเบิ่งเรือนเพิ่นก็สิมืดๆนี่
<chuckles>
คือบ่เปิดเฟินเปิดไฟไว้แหน่
เรือนบ่มีไฟ
อ้าว
โอ้ น้องยังบ่มีไฟฟ้าบ่
พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเรือนเพิ่นก็บ่มีไฟ
อ๋อ
ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ
โดย
เอ้าแบบเวลาเปิดน้ำเปิดหยังเดะซะ
มีน้ำประปาอยู่
อ๋อ
อ๋อบ้านเพิ่นมีน้ำประปาเนาะ
มีน้ำประปา
โดย เพิ่นหาก็มาเฮ็ดให้หว่างเดือน หว่าง หว่าง อั่น เดือนละ อั่น ปีหลังนี่แหละ
โดย
อ๋อ
โดย
น้ำประปานี่เราเสียรายเดือนหรือว่าสิเสียจั่งใด
ใช้หลายก็เสียหลาย ใช้น้อยก็เสียน้อย
มันมีมิเตอร์อยู่
อ๋อ
โดย
โดย
โดย ๆ ๆ ๆ แต่ว่าไฟฟ้านี่ยังบ่มีเนาะ อะ แล้วเวลากลางคืนนี่คือบ่ได้เปิดเลย บ่ได้ใช้แบบอยู่มืดมืดเลย
โดย ก็มีไฟโคมอยู่
อ๋อ ใช้ไฟโคมพี่น้องเอ้ย
โดย ก็มืดเนาะ ค่ำก็มืด
โดย
โดย
ที่จริงน้องก็เป็นคนในบ้านนี้เลยเหรอ หรือว่าอ๋อ
แม่นตั้ง ตั้งแต่น้อยเลย อยู่กับพ่อกับแม่ในนี้
อ๋อ
นึกคิดอยากลงไปไทยอีกอยู่บ่
อยากไปอยู่ อยากไปกรุงเทพ อยากไปหาเงินให้พ่อให้แม่ใช้
อ๋อ โดย
โดย
คือน้องนี่เป็นลูกคนโตบ่
เป็นลูกผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
โดย
อ๋อ
บัดนี้อ้ายเอื้อยน้องเจ้าไปทางใดเบิดหรือว่าอยู่
อ้ายเอื้อยน้องมีครอบครัวหมดแล้ว เอื้อยก็มีครอบครัว
อ๋อ
อ้ายก็มีครอบครัว
โดย
โดย
ให้เพิ่นมีครอบครัวแยกออกไปอยู่แต่เพิ่นแล้วเนาะ แต่น้องนี่ก็คืออยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
โดย
อ๋อ จากลงไปไทยก็คือว่าแหละเนาะ นี่มีบัตรมีเบอร์แล้วบ่
ยังบ่มี ยังบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
เพราะว่ายังบ่มีเงิน
เพราะว่าเราลงนี่มันก็ต้องใช้บัตรเนาะ
โดย
เราสิลักลอบลงไปก็คือสิยากอยู่
โดย ก็คือแบบน้องไปหา หาดแห่น้องก็ลักไป
อ๋อ
แบบ
อ๋อ
น้องบ่มีบัตรบ่
โดย แบบอยู่ธาตุพนมนี่เด้ แบบมันมี
อยู่ใกล้ใกล้เนาะ เราเฮ็ดบัตรขาวลงไปก็ได้เนาะ
แบบเขาให้คนลาวไป ไปฝั่งไทย ไปธาตุพนมหั้นนะ
อ๋อ แล้วก็ลงไปเลย
โดย บ่ แบบลักไปบ่ได้ แบบเราย้านตำรวจ แบบบ่มีบัตร
โดย
โดย
อืม
ถ้าสมมุติเราไปธาตุพนมนี่ แบบเราไปอยู่ในนั้น เราไปเฮ็ดเวียกก็ ถ้าสมมุติแบบมีคนอิจฉาเรา แล้วมีคนอยาก อยากร้ายเรา เคียดแค้นเรา บางทีเขาก็ไปบอกตำรวจ ตำรวจก็มาจับเรา
อ๋อ
โดย
อยู่บ่อนที่น้องอยู่นั่นบ่
โดย
โดย
อ๋อ มีแบบนี้นำ
โดย
ๆ นั่นเราก็อยากลงไปให้มันถูกต้องเนาะ แต่เราก็ยังบ่มีเงิน
โดย
โดย ๆ
บ่เป็นหยัง
อา เป็นจั่งใดสาวพิง เอ้ย สาวแม่ปามิ อะ นั่นเราก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นหลายเนาะ
โอเค เพราะว่าน้องเพิ่นก็
เราก็รบกวนน้อง
มีเวียกของเพิ่นเนาะ
โดย อะถ้าผู้ใหญ่ใจดีได้ยินหรือว่าเห็นคลิปนี้ก็ถ้าอยาก
รบกวนน้องเพิ่นหลายแล้ว อยากโอ้ลมกับน้องเพิ่นเนาะ
นั่นเพิ่นก็
ก็ติดต่อมาทางเราได้เนาะ
โดย
เอฟ ซี ทั้งหลาย
หรือว่าติดต่อมาทางช่องบ่าวพรชัย Channel หรือว่าช่องแม่น้องปามี่ Channel เนาะ
แม่น
โดย อะ เราก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นหลายแล้ว โดยนั้นเราก็สิกล่าวคำว่าสบายดี
โดยสบายดี